ก็สวัสดีผู้ชมทางช่อง Kpump Channel นะครับผม ดึกดื่นเที่ยงคืนยังไม่นอนครับผม พบกับแบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ คุณขอมาเราจัดให้ คุณไม่ขอมาเราก็จัดให้ครับช่วงนี้ครับผม มาพบกันกับคณิตศาสตร์ป .หก นะครับผม แสดงหาวิธีคำตอบและตอบในรูปอย่างง่าย รูปอย่างง่ายผมพูดมาแล้วนะครับ ในรอบที่แล้วทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือจำนวนคละครับผม โอเค หรือจำนวนเต็มครับ ถ้ามันเป็นเศษส่วนที่เท่ากับจำนวนเต็ม โอเคครับผม ไม่พูดหลายใจห่างครับผม เริ่มกันเลย ข้อหนึ่งนี้มันไม่มีวงเล็บครับผม นี่ทำมาไม่มีวงเล็บนะครับนี่ เราก็ต้องทำคูณก่อนนะครับผม อันดับแรก โอเค คูณแล้วไปหาร โอเค หารแล้วค่อยไปลบ อันดับแรก เปลี่ยนครับผม เปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินครับผม ค่อยจะทำง่าย อันดับแรกครับผม ลอกโจทย์ครับผม ไม่ต้องทำอะไรครับผม ลอกโจทย์ลงมา โอเคแล้วผม ทีนี้ สี่เศษสี่ส่วน สี่เศษแปดส่วนเก้าเท่ากับ สิบสี่ส่วนเก้า ทำยังไง ก็นำเก้านะครับผม นำเก้า นำเก้านะครับผม ไปคูณสี่ได้เท่าไหร่ครับผม ได้สามสิบหก ได้สามสิบหกแล้วนำมาบวกแปดครับผม ได้สี่สิบสี่ก็จะได้ตัวเศษ ส่วนเก้าเหมือนเดิมครับผม โอเคนะครับผม ผ่านนะครับ ทีนี้ สองเศษสองส่วนสาม ตัวส่วนเอาไว้เหมือนเดิมครับผม โอเคนะครับผม นำสามไปคูณสองเป็นเท่าไหร่ เป็นหก หกแล้วมาบวกสองเป็นแปดตัวนี้ครับผม โอเค ตัวนี้ผ่าน เครื่องหมายคูณ โอเคนะครับ เครื่องหมายคูณเหมือนเดิม ทีนี้ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้า แน่นอน ตัวส่วนเหมือนเดิมครับผม เลขห้าครับผม ก็นำอะไรครับผม นำห้ามาคูณหนึ่งได้เท่าไหร่ครับผม ห้าคูณตัวข้างหน้า ห้าคูณหนึ่งเป็นห้า บวกอีกหนึ่งตัวข้างบนก็กลายเป็นหก ก็ได้หกตัวข้างบนครับผม โอเค เครื่องหมายหารก็เหมือนเดิมนี่แหละ ไม่ต้องทำอะไรละ เราคูณก่อนนะครับทีนี้ โอเค ปึ๊บ ก็ลงมาข้างล่าง เครื่องหมายเท่ากับครับผม สิบสี่ส่วนเก้า ลบเหมือนเดิมครับ ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับผม กับหาร สิบแปดส่วนยี่สิบห้า เหมือนเดิมไม่ต้องทำอะไรมัน เราจะมาทำตัวกลางนะครับ ที่มันคูณกันอยู่นี่ครับผม โอเคครับผม เรามาตัดทอนนะครับผม สาม เอาสามมาหารนะ สามคูณ สามคูณหนึ่งเป็นสาม ตัวนี้เป็นเลขสามนะครับเนี่ย หาว่าไม่เห็นอีกนะ เลขสามนะครับ อ๋อ จะลบแล้ว ตัวนี้เลขสามนะครับผม เลขสามนะ เห็นมั้ยเนาะไม่เนาะ เลขสามนะเขียนเลยเนาะ ตัวนี้เลขสามนะครับนี่ สามคูณหนึ่งเป็นสามครับผมโอเค ตัดตัดออกมาแล้วโอเคนะครับ สามคูณสองเป็นหกโอเคครับผม เราก็จะได้ เหมือนเดิมครับผม สี่สี่ส่วนเก้าเอาลงมาเหมือนเดิมเครื่องหมายลบเอาลงมาเหมือน เดิม แปดคูณสองกลายเป็นสิบหกครับผม สิบหกใช่ไหม อ่าหนึ่งคูณห้าได้ห้าเก่งมากครับสุดยอด ตอบได้ถูกต้องจังเลยเนี่ย เครื่องหมายหารเหมือนเดิมครับผม ถ้าใครไม่ดูนี่งงแน่นอนครับผมเพราะผมเขียนมั่วมากเลย อันนี้จะลบออกให้ครับผมโอเคนะ จะได้ไม่มั่วซั่ว
ร้านเก่าอย่า
เครื่องหมายหารเหมือนเดิมครับผม สิบแปดส่วนยี่สิบห้าเหมือนเดิมครับผม
เป็นหน่วยใหญ่ใหญ่
ทีนี้เราทำอะไรก่อนครับทีนี้ เราทำตัวหารครับผม โอเคนะครับผม สิบสี่ส่วนเก้านี้ไม่ต้องทำอะไรครับผมมาลงมาเรื่อยๆครับผม ตอนนี้ยังไม่มีเรียกครับผมตอนนี้เครื่องหมายลบก็เหมือนกัน เรามาเปลี่ยนตัวนี้ครับผม สิบหก ส่วนห้า เปลี่ยนจากเครื่องหมายหารกลายเป็นเครื่องหมาย คูณ กลับเศษให้เป็นส่วนกลับส่วนให้เป็นเศษ หรือเขาเรียกว่าส่วนกลับบ้านผมเรียกว่าปีนท้อง เราปีนท้องลงมานะครับผม ยี่สิบห้าก็จะกลายเป็นข้างบนครับผม กลายเป็นยี่สิบห้าส่วนสิบแปดทีนี้เรามาตัดทอนครับผมจับคู่ครับผมทีนี้เอา จับคู่ครับผม ห้า เอาไม่ห้ามาหารห้าคูณหนึ่งเป็นห้า ห้าคูณห้าเป็นยี่สิบห้า โอเคนะครับผม เหลือสิบหกกับ สิบแปด นำสองมาหาร สองคูณแปดเป็นสิบหก สองคูณเก้าเป็นสิบแปด ข้างบนเหลืออะไรครับผม อ้าวเครื่องหมายเท่ากับ สิบสี่ส่วนเก้าลบนี้เอาลงมาเหมือนเดิมครับผม ยังไม่ทำอะไรครับผม ไม่ต้องทำอะไรมันไม่มีเวียกอะไรจริงๆนี่ โอเคครับผม มันก็จะเหลือแปดคูณกับห้าใช่ไหม นี่ไงครับผมแปดคูณห้า ข้างล่างเหลือหนึ่งคูณเก้าครับผม นี่ไงเป็นคูณเก้า เรามาต่อตรงนี้ครับผมโอเค สี่สิบสี่ส่วนเก้ายังไม่ได้ทำอะไรอีกครับผม เครื่องหมายลบ แปดคูณห้าเป็นสี่สิบครับผม หนึ่งคูณเก้าได้เก้ามันบังเอิญจริงๆครับผม หรือโชคชะตาครับผม มันส่วนเก้ามันเหมือนกันครับผมดังนั้นมันเอามาลบมาบวกกันได้เลยครับตัวเศษตัวส่วน ก็จะกลายเป็น สี่สิบสี่ลบด้วยสี่สิบส่วนด้วยเก้าเหลือสี่ส่วนเก้า ถ้าไม่บังเอิญจริงๆนี่เปลี่ยนอีกนะครับนี่ โอเคนะครับผมนี่ บางคนโอ้ยอะไรนี่ทำอะไรนี่ มั่วซั่วจังเลยคติวาเนี่ย อันนี้ผมเขียนมาให้ผมลบออกให้ครับไหมครับ บางคนอาจจะไม่เข้าใจ ผมจะลบออกให้หมดเลยนะ ผมลบออกให้หมดเลยนะ ที่ผมขีดเขียนมันเอาเอา เอา โอเคนะครับผมผมลบออกให้แล้วนะ ใสสะอาดเรามาดูข้อต่อไปครับผม นี่ ข้อต่อมาครับผม ฟาบ จะลบลง ลอกโจทย์ครับผมไม่มีทำอะไร ลอกโจทย์มาเดิมมันมีหารทั้งสองใช่ไหมครับผม ทำพร้อมกันทั้งสองนะครับผม โอเคนะครับผม มาดูตัวแรกครับผมสามเศษหนึ่งส่วนเก้า ทำให้เป็น เศษเกินได้อย่างนี้ครับผม เก้านี้เหมือนเดิมครับส่วนเหมือนเดิม เก้าไปคูณสามเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นยี่สิบแปดโอเคนะผ่านนะตัวนี้นะ อ่า ทีนี้เปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมาย คูณกับเศษให้เป็นส่วนกับส่วนให้เป็นเศษหรือปิ้นท้องหรือส่วนกลับนั่นเองครับผม ก็จะได้หนึ่งส่วนสี่ เครื่องหมายบวกเหมือนเดิมครับผมเอามาเหมือนเดิมตัวนี้เอาผมขีดให้นะ เครื่องหมายบวกเหมือนเดิม ทีนี้ สาม สามเศษสามส่วนห้า เอาลบเอาลบออกปฏิวัติพอเห็นอีกละ ห้าเหมือนเดิมครับผมตัวส่วน นำห้าไปคูณสามได้สิบห้า บวกตัวเศษข้างบนบวกสามกลายเป็น สิบแปด จากเครื่องหมายหารกลายเป็นเครื่องหมาย คูณโอเคนะครับผมกลับเศษให้เป็นส่วนกลับส่วนให้เป็น เศษ สามสิบห้าไปอยู่ข้างบนแน่นอนครับผม เห็นไหมครับผม ผมเปลี่ยนไปอยู่ข้างบนเลยนะ ทีนี้มาดูตัวเศษข้างล่างครับผมสามสิบห้าคูณหนึ่งเป็นสามสิบห้า บวกสิบเก้าได้ ห้าสิบสี่ครับผม มันก็ต้องไปอยู่ข้างล่างครับเพราะมันปีนทองมาแล้ว มันกลับเศษให้เป็นส่วนกลับส่วนให้เป็นเศษ โอเคนะครับผม ก็จะได้ ยี่สิบแปดคูณหนึ่งส่วนด้วย เก้าส่วนสี่ ตัวแรกนะมาดูตัวแรกนะยี่สิบแปดคูณหนึ่งส่วนด้วยเก้าส่วนสี่ ทีนี้ ยี่สิบแปดกับสี่นำมาตัดทอนครับผม สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ สี่คูณเจ็ดได้ยี่สิบแปดโอเคนะผ่านนะครับตัวแรก เครื่องหมาย บวกตัวนี้ละ โอเคนะครับผม มาฝั่งนี้มาข้างหลังก็จะได้สิบแปดคูณกับสามสิบห้า ส่วนด้วยห้าคูณกับห้าสิบสี่ เราจับคู่กันตัดทอนครับผมผมจะจับห้าก่อนนะครับผม ห้าคูณ หนึ่งเป็นห้า ห้าคูณเจ็ดเป็นสามสิบห้าโอเคนะทีนี้ มาดูคูณสิบแปดครับผม สิบแปดคูณหนึ่งเป็นสิบแปด สิบแปดคูณสามได้ห้าสิบสี่ นี่ครับผม โอเคนะครับผม ทีนี้ผมคูณลงมาเลย ทีนี้เจ็ดตัวนี้มาจากไหนก็เจ็ดคูณหนึ่งเป็นเจ็ด หนึ่งคูณเก้าได้เก้าโอเคนะครับผม เครื่องหมายบวก โอเคนะครับ เจ็ดตัวนี้มาจากไหน หนึ่งคูณเจ็ดได้เจ็ด หนึ่งคูณสามได้สาม มันก็จะเหลือตัวนี้บวกกันนะครับผม ทีนี้เราต้องทำ มันบวกกันใช่ไหมเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันครับผม โดยหาคอรนอของสามและเก้า หาออกมาได้ก็คือเก้านั่นแหละมันจะไปพบกันตรงเก้านั่นแหละ ดังนั้น เราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากับเก้า เท่ากับ เจ็ดส่วนเก้ามันส่วนเก้าอยู่แล้วเราต้องเปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนครับผมโอเคนะ เครื่องหมายบวกเอาลงมาเหมือนเดิมครับผม ทีนี้เรามาดูเจ็ดส่วนสาม สามคูณเลยได้เก้าแน่นอนคูณสามข้างบนก็ต้องคูณ สามนี่ไงครับผม เจ็ดส่วนเก้าลงมาเหมือนเดิมครับผมเครื่องหมายบวกลงมาเหมือนเดิมครับผม ทีนี้เรามาดู เจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ด สามคูณสามแน่นอนได้เก้ามันต้องส่วนเท่ากันถึงจะบวกกันได้ ก็จะได้ เจ็ดบวกยี่สิบเอ็ด ส่วนเก้า ก็จะได้ยี่สิบแปด ส่วนเก้า ทำให้เป็นจำนวนคะครับผม เก้าคูณเลยได้ยี่สิบแปดครับผม เก้าคูณสามแน่นอนครับผม ได้ยี่สิบเจ็ดมันเหลือเท่าไหร่ครับผมเหลือหนึ่งมันก็กลายเป็นเศษครับผม ก็จบลงไปแล้วครับผมกับแบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่งศูนย์ นะครับผม ตัวนี้ผมจะลบนะตัวนี้ เพราะว่ากลัวบางคน ไม่เข้าใจครับเขียนอะไรมั่วซั่วครับ ผมลบนะ โอเคนะครับผม อ่าโอเค ผมลบให้นะครับนี่ โอเคครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม